วันนี้เริ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วสำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทได้ทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกัน จะเป็นช่องทางไหนบ้างดูคลิปนี้บุ๋มรวบรวมมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 24 กันยายน ปี 2567 ก่อนไปรับชมนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เริ่มแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นวันแรกนะคะที่ได้นะคะ สำหรับการตรวจสอบนะคะสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟสแรกนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนนะคะแล้วก็คนที่เป็นคนพิการที่มีบัตรคนพิการนะคะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกันนะคะซึ่งระบบก็จะแจ้งนะคะว่าได้รับเงิน 10,000 บาทเนี่ยวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะหากระบบแจ้งว่าไม่พบข้อมูลอาจจะไม่ได้ยืนยันตัวตนตามที่กำหนดหรืออาจจะเป็นเพราะสาเหตุอื่นๆได้นั่นเองนะคะซึ่งช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์นะคะสำหรับคนพิการนะคะของคนพิการนะคะที่มีบัตรคนพิการนั้นต้องไปตรวจสอบสิทธิ์นะคะที่เว็บไซต์เฉพาะคนพิการนั่นเองนะคะแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนและคนพิการด้วยแอปพลิเคชันรัฐจ่ายนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ทุกระบบเลยนะคะถามว่ามันสะดวกไหมมันก็สะดวกแหละแต่ว่ามันล่มนะคะทุกคนคนเข้าไปตรวจสอบกันเยอะนะคะแค่กรอกเลขบัตรประชาชนนะคะก็ หมุนลิ้วๆไปแล้วแค่เข้าหน้าแอปก็คือหมุนลิ้วแล้วนะคะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากโหลดก็โหลดได้เลยจริงๆก็ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นนะคะถ้ารู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ก็ได้รับเงินแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะช่องทางที่3นะคะนั่นก็คือ เว็บไซต์ของกระทรวงการคลังอีกนั่นแหละนะคะตรวจสอบสามารถตรวจสอบทั้งสิทธิสวัสดิการต่างๆนะคะผ่านบัตรประชาชนและคนพิการได้หมดเลยนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็ขอบคุณข้อมูลนะคะจากลูกเพจนะคะเขาก็มีการส่ง ในเขาเรียกอะไรแนบมาในคอมเมนต์ให้บุ๋มนะคะบุ๋มก็เลยกดเซฟมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าเขาไปเข้า เว็บไซต์แล้วนะคะที่บุ๋มแปะลิงก์ไว้ให้นะคะผลการตรวจสอบเขาจะได้เงินนะคะในวันที่ 26 กันยายน 67 นั่นเองนะคะ 10,000 บาทนะคะกรอกเลขบัตรตรงนี้นะคะแล้วก็กดนี่เลย ตรงแว่นขยายนะคะก็จะขึ้นมาตามนี้เลยนะคะง่ายนิดเดียวเดี๋ยวบุ๋มแปะลิงก์แล้วก็ช่องทางไว้ให้ และสำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะคะขึ้นว่ายังไงบ้างได้รับเงินกันวันที่เท่าไหร่บ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยรายงานตัวกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ